เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับนาย
โอ้ยขัดจังหวะจริงๆเลยอ่ะ ชนอะไรเนี่ย
เฮ้ย ชนคนเลยเหรอ พี่แป๊ะ นี่เราจะไปเที่ยวกันนะเราไม่ได้จะไปติดคุก
กระเป๋านี่มันคุ้นๆว่ะ
พี่แป๊ะ เอาไงต่อดีอะนิ่มกลัวพี่แป๊ะนิ่มกลัว
นิ่ม ไม่ต้องกลัวนะ เราแค่เช่ารถมาเที่ยวแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่ คนที่ผิดไอ้คนนี้ มันขับรถชนคนไม่เกี่ยวกับเรา
อ้าวเฮียได้ไงเฮีย รับผิดชอบร่วมกันสิครับ
เอ้ามันเกี่ยวอะไรกับฉันนะ รถก็รถแกแล้วแกเป็นคนชนเขาเออ
อือหือก็เฮียโซเดมาคอมกับเมียเฮียในรถเนี่ยใครมันจะมีสมาธิฮะผมก็ไม่มีสติพอดีอะดิ
นี่ ฉันจะทำอะไรมันก็เรื่องของฉัน แกนั่นแหละผิดเต็มๆนี่แนะนำนะ ถ้ามันยังไม่ตายเนี่ยเหยียบซ้ำมันไปเลยดีกว่ามันพิการและแกต้องดูแลมันตลอดชีวิต งั้น อันนี้ อ่ะค่ารถ
ฮะ
ไปเถอะนี่
เอาเฮ้ยเฮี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 ย ไอเฮีย อุ้ยเอาไงดีวะเนี่ยกู ยังหายใจอยู่ กูเพ่นละ เดี๋ยวก็มีคนมาเห็นแล้วก็ช่วยเองเหรอวะ
คุณ ทำไมเขามานอนอยู่ตรงนี้อะ
ผมว่ารีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลกันดีกว่า
รีบเลย
Yes รอดแล้วเว้ยกู ตามไปดูมาดีกว่า
พวกเราไม่ใช่ญาติค่ะ แต่พวกเราแค่ขับรถผ่านมาเจอเขา ก็เลยพามาส่งโรงพยาบาล
ยังไงก็ฝากหมอช่วยดูแลต่อด้วยนะครับ พวกผมสองคนขอตัวก่อน
ยินดีครับ
หมอครับ คือ ผมรู้จักกับคนไข้ครับ คนไข้เขาอาการเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ปลอดภัยดีครับ แต่ สมองของคนไข้เนี่ยได้รับการกระทบกระเทือน อาจจะมีหลงๆลืมๆบ้าง สักสองสามวันน่าจะดีขึ้นนะครับ
ครับหมอขอขอบคุณมากๆเลยครับ
ยินดีครับ
ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมไม่ตั้งใจครับ ไงล่ะมึง มัวแต่ดูหนังสดซวยเลยกู นะครับค่อยๆกินนะครับ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยพาฉันมาส่งโรงพยาบาล แล้วยังช่วยดูแลฉันอีก
ยินยินดีครับ
วันนี้คนไข้กลับบ้านได้เลยนะครับ อ๋อ นี่โทรศัพท์คนไข้นะครับ ตอนนั้นแบตหมดพยาบาลเอาไปชาร์จให้แล้วลืมส่งคืนนะครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันคิดว่ามันหายไปตั้งแต่ตอนโดนชนแล้วซะอีก
อ้าว ญาติคนไข้ไม่ได้บอกเหรอครับ
ญาติ ญาติคนไหนคะ
ก็คน
อ๋อหมอหมอหมอครับ คือ ผมปวดหัวมากเลยครับหมอสงสัยกัดสีผมเยอะเกินไปครับหมอมียาพาราให้ผมไหมครับ
พพลาเหรอครับ
ครับ
ได้ครับเชิญทางนี้เลยครับ
ครับครับอันนี้เลยครับหมอ เออแล้วนี่ คุณกลับยังไงล่ะครับ
ตอนแรกก็ว่าจะให้สามีมารับนะคะ แต่ตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลย แล้วเขาก็ไม่ยอมติดต่อกลับมาด้วยอ่ะ นี่ขนาดฉันหายไปตั้งหลายวันนะ คงจะโกรธฉันอยู่แล้วมั้งคะ เพราะว่าตอนออกมาเนี่ยเราทะเลาะกันแรงมาก
เออขอโทษนะครับ ทะเลาะกันเรื่องอะไรเหรอครับ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายนะคะ เลยจะให้เขาพาไปหาหมอ แต่เขาบอกว่าเขางานยุ่งมาก เราก็เลยทะเลาะกัน แต่ช่างเถอะค่ะ เขาก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว วันๆทำแต่งาน บ้านช่องก็ไม่ค่อยกลับ
งั้นผมขออาสาไปส่งคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับงั้นเชิญครับ เดี๋ยวผมช่วยครับ
พี่แป๊ะจ๋า
หืม
ว่าแต่นางเมียพี่อ่ะมันไม่กลับมาอีกเหรอมันหายไปนานเลยนะ
ก็ดีแล้วนี่ พี่ว่าสงสัยมันคงจะงอน หนีกลับบ้านแม่ต่างจังหวัดไปแล้วมั้ง ใครมา รถใคร
เฮ้ย พี่แป๊ะ นั่นมันไอ้รถเช่าวันนั้นนี่ พี่จำได้ปะ มาทำไมอ่ะ
เฮ้ยแก มันมาได้ไงวะเนี่ย ไปซ่อนก่อนไปไปเร็ว
ซ่อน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 
เออไปซ่อนก่อน เอ้า เอ๊ เอ๊หายไปไหนมาตั้งนานอ่ะพี่คิดถึงแทบแย่กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยรู้ไหม
พอดีว่าฉันประสบอุบัติเหตุนะ นอนโรงพยาบาลตั้งหลายวัน ตอนแรกก็จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ เลยไม่ได้ติดต่อกลับมา ดีที่พ่อหนุ่มคนเนี้ยช่วยไว้
อ๋อ เหรอ
ความจริงแล้วเนี่ย ผมเป็นคนขับรถชนคุณเองอะครับ ผมเห็นลูกค้าคู่หนึ่ง เขาเลิงรักกันบนรถของผม ผมเลยไม่ทันระวังครับ
แล้วแกมาโกหกว่าแกช่วยฉันทำไม แกต้องการอะไรกันแน่
เพราะว่าผมรู้สึกผิดไงครับ แล้วคุณรู้ไหมล่ะครับ ว่าคู่รักคู่นั้นเนี่ย เขาคือใคร ก็ไอ้เฮียเนี่ยแหละครับ สามีของคุณอ่ะ
ฮะ ไม่จริงอ่ะ
คุณไม่เชื่อใช่ไหมล่ะครับ ผมติดกล้องวงจรปิดในรถของผม ไว้กันขโมย แต่ดัน ได้ภาพนี้มาครับผม อึ้ง ผมก็อึ้งเหมือนกันแหละครับ ตอนที่ผมขับรถชนคุณเสร็จ ไอ้เฮียเนี่ย มันบอกให้ผมเหยียบคุณซ้ำด้วยนะครับ
เอ๊ะเอ๊ะอย่าไปเชื่อมันนะมันโกหกอ่ะ
แล้วคนในรูปใคร ฝาแฝดพี่เหรอ
เออใช่ที่ว่ามันต้องเป็นคนหน้าเหมือนแน่เลย
เหรอ
จะออกมาทำไมเนี่ย
ก็ฉันกลัวนี่
อ๋อ เนี่ยเหรอ งานที่พี่อ้างออกไปทำทุกวันทุกวันจนไม่มีเวลาให้ฉันอะ ถ้าไม่รักกันแล้วเนี่ย ก็บอกกันตรงๆสิ จะโกหกทำไม
เออเอ
สิ่งที่ฉันเกลียดที่สุด คือการถูกหักหลัง พรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอ พี่จะไม่ได้อะไรไปเลยสักอย่าง รีบออกไปซะ ก่อนที่ฉันจะเปลี่ยนใจ
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ